วันนี้วันที่เจ็ดนะคะวันสุดท้ายแล้วเป็นวันศุกร์ก็ขับรถออกมาทางใต้ของเท็กซัส In two miles, take exit 464B to merge onto US 67 South toward Cleburne เ็นป้ายเห็นป้ายวันนี้จะเป็นนายอิเวขับรถมาตรงผ่านมาเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเขาก็จะเอาธงของอเมริกามาโอ้โตโยต้าแฮฟฮาฟเอาธงรถธงลงครึ่งเสาสโตโยต้าโรดแฟนฟอร์นายอลเ Take exit 464b to merge onto US 67 South toward Cleburne. Okay. ออกมาขับออกมาก็ได้อยู่นะไม่ห่างไม่ไกลห่างไกลจากตัวเมือง 464b เทียวอยู่ข้างทางเขียวชะอม ดูในแผนที่ <c oughs> ไม่ใช่แผนที่หรอกนั่งอันนี้นั่งแผนที่ดิ <c oughs> นั่งบอกกอย่างกับตรงเสื้อนั่งเนยี่ผู้ยิ่งคนเดียวเนี่ยละที่บอกได้บอกคอยบอกพ่อยญยได้บอกคููมือเลยตังแต่มาเทคสัตว์นี่บอกให้ไปมองนั่นมองนี้ก็ไปตามนั่ง <c oughs> เสื้อฟังนั่ง <c oughs> บอกว่าใส่เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่จะไปฮอดซัฟฟรีอันไปขี่รถไปขี่รถเอาอาหารป้อนอาหารป้อนอาหารสัตว์นะก็ได้ป้อนโดดแล้ว <c oughs> จะได้เห็นหมองอื่นหมองนั่นหมองนี่นะแถวนี้ก็จะเป็นบ้านนอกจ้าเป็นบ้านนอกของมืองเท็กซัสแบบ ทางสิคีไปแอนซาฟารีพูดอ่ะแต่ว่ามันเขียวงงามชะอุ่มอยู่เน้เขียวงงามอยู่อ่อาันเป็นแอนเทแถวบ้านฮาแคลิฟอร์เนียตอนนี้ก็เขียวเราเน้ตอนนี้เป็นสีทองแล้วีนจ้าคีมา่าหนึ่งสม้งเคืองลายไมอยู่หาสิบหกสิบไม้ ก็ข um> <me ี่เลาะเบิง้เนาะว่าโดยรอบมันเป็นจังใดโดยในมันเป็นจังใดแต่ก็แต่ก็สิบเออกมาอยู่ปนนอกแบบนี้หรอกจ้าอันนี้นอกโพดเพราะว่าขั้นสิออกอยู่ก็อยู่ห่างจากในเมืองออกมาจากน้อยเสินะคือจังมองเขาอยู่อยู่แคลิฟอร์เนียมองเกาเขาหน่ะอันนั้นก็สิพอดีมี่รบสิ่งหมดทุกอย่างอันนี้คืออนีคือบนนอกโพดอันนี้ก็ได้ Oh now we're in the town of Glen Rose Yes I, I yeah, have a golf course. Uh -huh. In one mile, turn right. In one mile, turn right. Is it? Oh. No, it is in one mile, turn right. Not one mile yet. <laughs> Arrive at 2299 County, Route 20.08. Arrived. I not oh, I do I have to go in I <laughs> เบืง้งควณรถก็ออกไม่อยู่ขัากันอกเมืองเนาะบัดเท่าไรไปเบิ้งดู่งโควิดเนาะกับผมีคนรพ่อใหญ่ไปซื้อบัตรอยู่อ๋อต้องใส่หน้ากากเข้าไปเริ่มใส่หน้ากาก บัตรแล้วสามคนสามคนเจดสิบสี่ดอลลาร์เจ็ดสิบอ่ะโอเคเด็กสัตว์จิราฟมห่าจิราฟกินอย่างไรว่ Okay, you guys could take your mask off. Unless you're okay. afraid of getting something from a giraffe. Now, hopefully, we get the giraffe to just come right here, Mom. You know. <laughs> they know what to do, huh? Yep. Oh, are you scared? I got a sticker, too. Why are you so excited? I'm so excited they became extinct in the wild in 1972 but reintroduced in 1982 it can go weeks without water oh. the horns can be up to 36 inches long they could go weeks without water wow. what is this guy huh yeah th this one arabian yeah. orcs อืมดีอยู่พ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่ขายตัวบอกว่าอันสัตว์มันแอคทีฟดีมาถึกมือแบบไม่มีคนหลยอยังสินะ่ะช่วงโคบิดเนาะแล้วก็มือเดี๋ยววันหยางวันศุกร์คนก็นเลยไม่ค่อยมาหลาย อากปอยมันอยู่ตามธรรมชาติไม่อียงแน่โอ้ไม่ชี้ตาน้ำบ่ไม่เสือ้อมโอ้ยไม่ยิราฟอันอันให้แครไว้ไว้ยิราฟกินปะนะอืี Oh it's a, uh, okay what is that? Ostrich. Maybe she eat that food. From southern, central and west. A guy, What's this called again? Ostrich. <laughs> I'm gonna throw Let's a... give him some. Oh my god, oh. she come. Well you win with Balvin. It is. Oh, he got it. She want more <laughs> Oh up there I don't know this guy. can you read for me? That guy you see that guy? Okay I zoom in. Oh I don't know that guy. กินโอ้มีเบอร์ด้วยเหรอติดเบอร์ด้วยอ่ะเกน she likes she have a a number 836 on her ear <c ười> คือว่าอยู่ธรรมชาติคือคือติดเบอร์ไปเวลาดูแลบ่ดูแลเทคแคร์ I like her. um The horn. Can I pull up? yeah she look at us. She look I'm at not me. Gonna run it over, right? No, no. Bye bye. They're like, here we go, new customer. Mm -hmm. Anyone have a attack on a ear? You see, they have a yeah. Because they have number to keep track of them. this one, right? This one? No, I think it's this one. And eggs. Oh, this and one. Cool. Oh. oh my god, faro. This cool. on my side your action on your side on my side don't have any action then that, that's like a reindeer Santa Claus used yeah is yeah. scary huh no yeah good. h ๋อผู้ก่ออ o ยุครับอายุ e ิฟต์ท o ่อย่เเขาเขาเป็นยังล่ะอันนี้เขาักมากินซะก็สิได้กินเลืออย่ดอกก็สิม่โลมากย่ดอกธรรมชาติดีงามได้ธรรมชาติ ใหม่เขียวงามอากาศดีประหอนเลยเมื่อนี่เมื่อนี่เมื่อดีสำหรับมาหาอาหารสัตว์ตอนนี้กำลังให้อาหารสัตว์สัตว์มหาคอ,อกินอาหารมันแค่หูจากได้ว่ามัน มันเคยเห็นแต่แบบนี้เนาะอ่ามีคนมามันก็โหมันก็ลืงลืงคนแล้วเนี่ยลืงกับคนแล้วเข้าใจว่าจะลืง This is b i g a n d I see the people out there. There's an the employee. Maybe. อ huh? ะ You want to give some oh, these big food? Oh stop She's so mean to You like it? Are you getting full? Oh you're gonna say oh no not today not have a lot of people customer come here <laughs> not today ขุนเขามีฟ้างให้พคนกินอยู่ขุนคุ้มหนึ่งอยู่ขุนน่ะเห็นใบย่าจ้าเห็นประชายไมเจ้าบุ่งอูวอากาศดีมือในแขนเลยมะเรี่ยงสัตว์ Hey Hi How are you What's your name Oh my god I just got a good shot over here See he fake and you just throw some come here okay what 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 mm. I like your eyelashes you have a h คนตายาวเออคนตายาวใช่ป่ะคนตาบนเงีวเนาะบัดบอมัดขล่านั่นสิอบัดให้ ถิดกันเนาะคุณอะก็ถิดกันค่ะกันสร้างกันไม่ว่าหยอกกันปะเขาหยอกกันละละทิลาก I think t h e r e playing <laughs> You're not supposed to I know uh <laughs> Oh my god, you're gonna let them stick their face in the car? Face in the no, car? No, no, I'm not. You're too afraid? Is the kid in the car and just like to pet them. They threw it in his mouth. <laughs> I threw it and I right see. in the mouth. Do it like this. Put it in your hand like this. Oh no! This wild animal. You're not supposed to feed them by hand, except for the. Uh, uh, oh my god! Oh, you a kid. You are a chicken. You are a chicken. Chicken bark, bark. Oh really? Okay. Here. Okay. Let me see you hand it out to this guy. <laughs> okay. I show you. they want you to throw you i ไอ้ t จ้าไอ o h t h า h อ h เจ h าไ say h i าไอ้ say hi. อ k a y มาไอยเอาไอ้เจ้ากอ้เจ้าปากเอาไอ้เงยิไอ้เจ้า n อ้เจ้ t ไอ t เจ้าไอ้ t จ้ t ไอ้เจ้าไอ l เจ้าไอ้ full, Mom. She full. She don't care. Okay, give to you. Oh my god! Oh, I have. I want some too. I dropped it on the She's ground. Sorry. Okay, give some to you. Sorry. I eat that. Oh Oh this is what we have Oh my god Let's Let's you he's to... gonna put his head right through the uh that's come right to... in the, uh... oh, come to my Okay. He put his head in the uh he knows we have a sunroof. Hi Oh my god You want to do? do you like oh, me? give me your hand! You like oh. Me? oh my Look. God! Oh. <laughs> <See? Yes. laughs> she's too cross to me! Oh no. my God! Oh, you're cute. Yeah, you're cute. Hey, how are you? Oh! You like sunroofs? It's easy access, huh? Easy access. Okay, all right, uh, we gotta go. Ay, ew! Ew! <laughs> oh. <laughs> Alright, thank you, bye bye. bye, -bye. <laughs> <laughs> oh my god. This is a big animal, you know? Oh yeah. Oh my god. T Rock, give me your hand. Oh, chicken Do one. No, Don't no. I'm not chicken. No, I'm not chicken. You're chicken. It's <laughs> chicken. <laughs> oh, T Rock. Look at this. <laughs> oh, no. I don't want to <laughs> <Whoa>. die. <Dude. laughs> <laughs> oh gosh, no. God, she got it! Oh my God. Okay, I'm all out of food. Sorry. I'm sorry. Ah. เออนำไาย่อยลงมาเป็นเส้นย้วยคนตาเงาเธอล่ะอีหล่า I'm all out of p ม l ฮลท์ sorrybuddy โอ้ยคนต่างามเนาะคนตาเงาทั้งขังกงบวนข้างรางโอเค I got giraffe slime all over me yeah your in h ตรงทางครึ่งทางแล้วอันนี้ครึ่งทางจอดซื้อขนมจอดซื้ออาหารต่ออาหารหมดโอเคบายบายโอเคต้องใส่หน้ากาโอเคไปซื้ออาหาร สัตว์ต่อแล้วก็เข้าห้องน้ำอันนี้สวยดีเป็นดอกไม้อร่อยสิบสี่ดอลล่าอันนี้ก็สวย ันนี้นก็มีคนอยู่นะว่าไม่มีคนก็ได้ h uh. u <laughs> have to check any car. Okay, you pass. It's okay. He doesn't even have a roof. <laughs> like we have to pay t c get for. Yeah. Any car have to pay to t k e We don't have one. Sorry. โ oh. อ้ม่ีนันนี้กั้นไว้โ oh, อ้ยนอนหลับเบาใจเพื่อนนอนหลับจ้าเพื่อนนอนหลับอะว่แอคถีบ uh. oh. เลยนอนหลับค่นมาเบิ่งเหนื่อยไม่อยากอ้าย Okay, talking. What she say? I don't know, but she's like getting mad. Like uh, I'm gonna peck your shirt. You don't <laughs> give me any food. She oh, talking. Be she talking. <laughs> oh, They're my so big. God. So oh, no, you been the knee, the They're so big. If he ran into it, he could turn a car over. You know, if he wanted to, just turn a car over. ลูกไทยดูสดูแกะนกฉัเพิ่งเห็นนกคุณเห็นในวิดีโอของฉันไหมใช่เขาแค่เดินเล่ฮายลูกสะไทยเป็นเหื่อยเนาะสิลูกยางไหมเบิ้งมาหนิอืมี่ักตัวหนึ่ตัว จบแล้วคนละยี่ดอลลาร์อ่อเออเดคัพเวเดฟูดคัพเบียร์อยู่เวเดฟูดคัพอย u p ข้างบนอ๋อ๋อ้ช o ไลท์โอเคอ๋อเด็กดควีนอยู่นี่มีทุกอย่างนะมีแฮมเบอร์เกอร์มีอาหาร That's cool. Turn left onto Maryland Drive, okay, then turn right onto Southwest Big Bend Trail. Oh, we know. My husband cannot handle that. and we have to eat. It's 1, or more 2, or like 2 o'clock. You have to eat. First. Mm, what you got, you like Say ahan kong an chicken fried steak chicken fried steak yeah oh, fried. no chicken no it's beef beef oh. mm -hmm. <laughs> what ranch ranch okay and what what in there fries mm. and some texas toast want one um not another now it's okay mm. วัตถุการแอล Texas Toast and i s, Just <S, <s, <S and q a t e s Texas Small ผ่านะเสียบลายได้ี mm ่ะอป m o a Oreo m o a บอกว่านิวเมนูผะนะเออตะกลับบ้านเนาะอันเดลิ c ว e นของเขามันก็มีแต่ไอศครีมเนาะคิดว่ามันมีแต่ไอศครีมแล้วก็ยังนี่ก็สิแวกกินไอศครีมตอนเที่ยง At the light, use the right lane to turn onto Gross Road. Share mm. Turn right, then turn right onto North Peachtree Road. At the light, turn right onto North Peachtree Road. Then turn right into the parking lot. Okay. Turn right into the parking lot. You've entered the parking lot, the parking lot for your destination. เมนูแลสแกนสแกนแล้วเข้ามาอยู่ในสแกนแล้วเข้ามาอยู่ในดูโทรศัพท์จะเป็นท่านสมัยเลยเนะอาหารเย็นมาัเนอั่งอยูับบิ๊กบิ๊กว y อ a ยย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  e ยยยยย h ยยยยย e ยยย e ยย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 ย e ยยย ไม่เออไม่คือนี่โอ้ยเสียดายอันนี่มีป้าเปิดบาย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 นั่นเห็นว่าปลายปลายแข่งปลายโชว์แข่งมา